ถึงคนไทยที่ชอบไปเที่ยวกัมพูชานะครับ กัมพูชาปรับเป้าต่างชาติเยือนประเทศเป็น สอง ล้านคน พบเป็นชาวไทยเที่ยวมากที่สุด โดยรัฐมนตรีกระทรวงการท่องเที่ยวของกัมพูชาเนี่ยเผยว่านักท่องเที่ยวต่างชาติที่มาเยือนกัมพูชาเนี่ยเยอะมากเลยนะ จนต้องมีการปรับแผนปรับเป้าหมายกันเลยทีเดียว เนี่ยตามข่าวนี้เลยทุกคน แล้วก็พบว่าอันดับหนึ่งของนักท่องเที่ยวที่ไปเที่ยวกัมพูชาคือคนไทย คนไทย แต่ยังไงยังไงก่อน ถึงคนไทยที่ชอบไปเที่ยวกัมพูชาทุกคนนะ ลองไปอ่านคอมเมนต์ในแพลตฟอร์มในโซเชียลต่างๆดูนะทุกคน หลายๆความเห็นเขาไม่ได้มีทัศนคติที่ดีกับคนไทยเลยนะ เหยียดหยามคนไทยสารพัดนานา แล้วก็เคลมอันนั้นเคลมอันนี้ ไอ้เรื่องเคลมกันไปเคลมกันมาว่าใครมาก่อนมาหลังอะเราสามารถถกกันด้วยข้อมูลได้นะทุกคนนะ แต่ทีเนี้ยดูที่เขาดูถูกเหยียดหยามเราสิ เราจะยังไปเที่ยวเอาเงินไปเข้าประเทศเขาเหรอ เขาดูถูกเหยียดหยามเราขนาดนั้นน่ะ ลองไปหาดูตามเพจตามแพลตฟอร์มต่างๆดูนะว่าเขาพูดถึงเรายังไงบ้าง ในขณะที่ชาวกัมพูชาเนี่ยมาทำงานแรงงานในไทยเนี่ย คนไทยก็ไม่ได้ไปดูถูกดูแคลนเหยียดหยามอะไรเลยนะ แต่พอมันมีประเด็นเรื่องการเคลมเรื่องมวยหรือเรื่องอะไรต่างๆ คือคนทางกัมพูชาเนี่ยเหยียดหยามคนไทยมากๆ ผมก็คิดว่าเราคนไทยก็ไม่ควรจะไปเที่ยวเอาเงินไปจับไปจ่ายไปเข้าประเทศเขาบ้างแล้วนะ ลองไปอ่านคอมเมนต์ดูนะ คือคอมเมนต์แรงมากเลยนะทุกคนนะ ลองคิดดู เราจะเอาเงินไปอุดหนุนเขาทำไม เราจะไปเที่ยวบ้านเขาทำไมในเมื่อเขามีทัศนคติที่ไม่ดีกับเราอะนะ ถ้าเราจะไปเที่ยวต่างประเทศทั้งทีเนี่ย เราไปในที่ที่เขายินดีต้อนรับเราดีกว่าไหม ไปที่ที่คนเขาไม่ได้เหยียดหยามเรา จะเสียเงินทั้งทีอ่ะ ก็ไปอย่างมีเกียรติมีศักดิ์ศรีดีกว่าเนาะ